รถ Suzuki Swift นะครับ หลังซ่อม เราเลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะมาตรฐานของญี่ปุ่น เติมให้นะครับ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ใหม่นะครับ สายของเดิมรั่ว นะ มีน้ำมันเยิ้มเลยนะฮะปกติแล้วสายเส้นนี้เวลามันเย็นมันจะมีไอน้ำเกาะแบบนี้นะฮะอ่ามีไอน้ำเกาะ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์นะครับเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้ ที่คอมสองตัวนะครับ คอมแอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง เสียงการทำงานของคอมเพรสเซอร์ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ที่เข้าวาล์วทั้งสองตัวนะครับ แผงแอร์ถอดล้างทำความสะอาดเป่าหน้าหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด พัดลมทำงาน speed หนึ่งอยู่นะ ปิดฝากระโปรง test การทำงาน ระบบแอร์นะครับ ความเย็นเดินเบาหลังซ่อมนะฮะ อยู่ที่ สี่ องศานะครับ สี่ สี่จุดสอง กับ สามจุดสี่ อุณหภูมิตอนเติมน้ำยารอบๆรถตัวนี้ก็ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศาครับ นั้นไม่เกี่ยวครับอันนั้น มานั่งเข้ากล้องนะฮะยิ้ม ค่าการทำงานระบบแอร์ นะฮะ ไม่ถึงสองร้อยยี่สิบห้านะฮะตัวนี้ พัดลมทำงาน speed หนึ่ง เมื่อเช้าจะได้ยินเสียงพัดลม speed สองทำงานแล้วนะครับ ทั้งๆที่อุณหภูมิพอๆกัน ตอนนี้ความร้อนระบบแอร์ไม่สูง นะหลังเติมน้ำยาหลังซ่อมความร้อนระบบแอร์ไม่สูง ใช้ได้ครับผม อยู่ประมาณสองร้อยเองนะฮะแอร์ตัดแล้วนะครับ ความเย็นโอเคนะครับทำได้ดี สามจุดห้า นะครับ สี่จุดสาม สามจุดห้า โอเคครับ ชุดอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อม ครั้งนี้นะของรถ Suzuki Swift นะครับ สายน้ำยาที่รั่วนะฮะรั่วซึมมีแต่คราบน้ำมัน ตลอดสายเลยนะทั้งสายเลย แล้วก็ตัวไส้กรองน้ำยาแอร์ ควรเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลนะฮะคันนี้ใช้มาละ เก้าหมื่น เนาะประมาณ เก้าหมื่น เราเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้นะ หกตัวหัวสอนหนึ่งหัวนะฮะเปลี่ยนกรองฝุ่นนะครับกรองฝุ่นเปลี่ยนด้วยนะฮะ แถมเลยนะฮะกรองฝุ่นชุดนี้แถมให้ ครับผม แถมแต่เป็นอะไหล่มาตรฐานนะอ่าเดี๋ยวบอกเอ๊ะของแถมนี่ไม่มาตรฐานหรือเปล่ามาตรฐานนะครับ นี่ฮะกรองฝุ่น แอร์รถยนต์โปรเทค มาตรฐานคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะอ่า นะครับตัวนี้ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ยับยั้งการเกิดเชื้อละอองขนาดเล็กนะฮะ ก็ เนี่ย แถมแต่มาตรฐาน คือให้สำหรับลูกค้าที่ตั้งใจมานะฮะ ตั้งใจมาเราก็ตั้งใจแถมให้เหมือนกันนะครับ เพราะร้านเราอยู่ในซอยนะฮะมันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ นะฮะก็ ต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครับ เข้ามาเช็คความเย็นภายในรถนะฮะก็เปิดพัดลม speed สอง นะครับ เร่งน้ำยาแอร์สุด แอร์เย็นตัดต่อดีทุกอย่าง นะครับ ลงมาได้ถึง สามจุดสอง สี่จุดห้า นะครับ เปลี่ยนกรองฝุ่นให้ใหม่นะฮะก็ลมเย็นนะลมกระจายได้ดี นะครับ เที่ยงห้าสิบห้านาทีนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ นัดส่งงานประมาณสามโมงงานเสร็จโทรแจ้งเจ้าของรถเรียบร้อยนะฮะ ช่างพักกินข้าวกัน รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์สะ เก้าหมื่นขอโทษนะ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะฮะ ความร้อนเครื่องยนต์รอบเดินเบาปกติทุกอย่างนะครับเติมน้ำมันคอมคุณภาพดีนะฮะใช้น้ำยาแอร์คุณภาพดี ก็ ชดเชยน้ำมันที่มันรั่วที่สายน้ำยาแอร์ออกไปนะฮะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างเลอะเหมือนคนเสียเสียเหงื่อนะคนเสียเหงื่อก็ ทำให้เหนื่อยง่ายมีสิทธิ์ช็อกได้นะฮะอ่าอาการเดียวกันเลย น้ำยาแอร์ก็ระเหยไปแล้วนะน้ำมันคอมก็ระเหยไปแล้วนะฮะ แอร์ถึงไม่เย็นนะแอร์ถึงไม่เย็นในระบบสูญเสียนะความสมดุล ก็อาจจะวิ่งวิ่งทางไกลคอมเพรสเซอร์อาจจะล็อกได้ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยครับ เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับค่าความร้อนระบบแอร์ปกติความเย็นทำได้ดีครับ ความร้อนปกตินะฮะ ก็จอดเทสกันกลางแดดนะฮะ ตอนเที่ยงวันเลย ความร้อนไม่สูงนะครับ แต่เราล้างให้ทุกคัน นะฮะ เมื่อกี้ก็ฉีด ล้างแผงแอร์เป่าหน้าหม้อน้ำให้นะฮะ แต่เสร็จงานเราก็ออกมาฉีดล้าง ฝุ่นให้อีกทีหนึ่ง อันนี้สภาพน้ำที่ออกมานะฮะดำๆเนี่ยนะฮะเห็นไหม เห็นไหมดำๆทั้งนั้นเลย นะโอ้ เริ่มใสแล้วนะเห็นไหมน้ำเริ่มใสแล้ว น้ำแรกๆมานี่ยังดำเลย อ่าเริ่มใสแล้วครับ เนี่ยโอเคครับ ก็ ดูแลให้ทุกขั้นตอนครับ วัดกันที่คุณภาพ นะฮะทั้งการทำงานและความเย็น เราไม่กล้าไปวัดกันที่ ราคาถูก นะฮะ แต่เราทำให้มันละเอียดทุกขั้นตอน ทำให้มันสมเหตุสมผลนะครับ ซ่อมให้ถูกอาการซ่อมให้ถูกวิธี ใช้อะไหล่ให้ถูกต้องตามสเปครถ แบบนี้เขาเรียกว่าซ่อมถูกครับ ถ้าซ่อมถูกแบบซ่อมสองรอบสามรอบอันนั้นไม่เรียกว่าถูกแล้วครับนะฮะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับรถสวิฟต์พร้อมใช้งาน พร้อมส่งงานครับ Suzuki Swift นะฮะ รถใช้งานมา เก้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ เปิดแอร์ speed สามนะฮะ เร่งน้ำยาแอร์สุด ภายนอกวันนี้ ยี่สิบเก้า องศานะในรถเย็นได้ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบหก แรงดันน้ำยาแอร์ เช็คภายนอกพบ สายน้ำยารั่วนะฮะอ่า อันนี้ดูแล้วอาการรั่วแบบรุนแรง รั่วแบบรุนแรงรั่วแบบเห็นชัดๆนะน้ำมันเยิ้มทั้งเส้นเลย เจอไม่มากนะครับอาการแบบนี้ ปิดแอร์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ปกติ เปิดแอร์ครับ มีเสียงนิดนึง แก๊ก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  ปิดแอร์ครับ อ่า เดี๋ยวต้องดู เปิดแอร์ มันแยกเสียงได้เป็นสองอย่างคือดังภายในคอมหรือว่าดังจากชุดลูกรอกต่างๆนะฮะ เติมน้ำยาเพิ่มดูสองขีดนะฮะ อ่าอุณหภูมิลงมาละยี่สิบสามละ นี่นะ เริ่มลงละ ลงมายี่สิบห้าละ เดี๋ยวดูว่าน้ำยาสองขีดนี่จะลดอุณหภูมิในห้องโดยสารได้เท่าไหร่ นะ ตอนนี้เราเติมแก๊สเข้าไปแต่น้ำมันคอมเราไม่ได้เติม จริงๆแล้วมันต้องคือทุกอย่างในระบบมันมันสัมพันธ์กันนะ balance กัน หลังจากเติมน้ำยาเข้าไป test ระบบสองขีดนะฮะ ความเย็นจากยี่สิบหกลงมาสิบสอง นะฮะ จากยี่สิบเก้า อ่า สามสิบนะฮะก็ลงมาสิบสามใกล้เคียงกันละ พัดลม speed สองทำงานปกตินะครับ น้ำยาหายไปสองขีดนะฮะทำให้แอร์ไม่เย็น ตอนนี้ความเย็นลงมาอยู่ เก้าจุดสาม กับ แปดจุดสอง เก้าจุดศูนย์ เจ็ดจุดแปด โอเคนะครับความเย็น หลังเปลี่ยนสายน้ำยามันก็ต้องได้ประมาณนี้ เอาตรวจสอบกันก่อนไหมเนาะอ่าถ้าเรามาตรวจสอบเลยเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วได้ความเย็นประมาณ สิบสอง สิบสาม องศาเก็บตังค์ลูกค้าก็ต้อง ต้องจ่ายไปแบบนั้นล่ะจ่ายแล้วขับรถแบบงงๆออกร้านเย็นเพราะว่ามันบ่ฮ้อนมันสามสิบองศาแต่พอรถไปจอดกลางแดด วันอาทิตย์ ไปเที่ยวจอดรถนั่งรอในรถอุณหภูมิสิบสององศามันก็มาชามแล้ว คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก เดี๋ยวเขาจะดูว่าแอร์ตัดต่อปกติหรือเปล่า ถ้ามันเย็นประมาณนี้เดี๋ยวมันต้องตัด ตัดแล้วก็เป็นช่วงฟรีเครื่องช่วงพักละนะ อ่าแอร์ตัดนะครับแอร์ตัด คอมทำงาน
ถอดแผงแอร์มานะคะ แล้วถอดไส้กรองไดเออร์ออกมาดู ดำนะคะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ
จัดการเป่าฝุ่นนะครับ หน้าหม้อน้ำของรถ Suzuki Swift